สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาเข้าสวนนะคะ ชมพืชผักเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมพริกนะคะ พริก กะเหรี่ยงนะคะที่ ปลูกไว้ใน กระบะยางรถยนต์นะคะ ใบก็จะเหลืองๆนะคะ แล้วก็เป็นใบจุดเนาะ ก็จะเป็นเชื้อโรคเชื้อราของโรคพริกนั่นแหละค่ะ แต่เราก็ไม่ทราบเนาะว่า เขาเป็นโรคอะไรกันแน่เนาะ แต่ว่าก็คือให้ผลผลิตนะคะ มีเม็ดพริก ก็ถือว่า ใช้ได้นะคะ ก็พอได้เก็บทำกับข้าวนะคะท่านผู้ชม เราก็จะปลูกใน กระบะยางรถยนต์นี้นะคะ ฝนตกบ่อยค่ะ ช่วงนี้ก็คือ ไม่ได้รดน้ำผักเองเลยนะคะ เขาไม่สวยนะคะ แล้วก็เป็นโรคเนาะ แต่ก็ให้ผลผลิตเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถเก็บพริกนะคะ ไปหลายรอบแล้วค่ะ ไว้ไปทำกับข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ขึ้นช่ายนะคะ ที่เราปลูกวันนั้นเนาะ ก็ จะเกือบ1เดือนแล้วนะคะ ก็ เราก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนั้นก็กิน หมูกระทะนะคะ ก็เก็บไปกำหนึ่งค่ะ ก็เก็บใบล่างนี่ค่ะ เราเก็บใบล่างไปกินนะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่ปลูกมาเนาะก็ลดแค่สังเคราะห์แสงนะคะ ไปครั้งเดียวค่ะ ปุ๋ยคอกเรายังไม่ได้ใส่นะคะ ดินก็คือจะแข็งมากค่ะ อันนี้ก็คือฝนตกลงมาเฉยๆนะคะ แต่ถ้าดินแห้งแล้วเขาจะแข็งโป๊กเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาแดงกว่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเม็ดสีส้มๆอยู่เนาะ ก็รอให้แดงกว่านี้สักอีก 3-4 วันแล้วค่อยเก็บอะค่ะ ก็จะเก็บได้เยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะ ที่เราทำการเพาะเมล็ดเนาะ ก็เหลือต้นกล้าไว้นี่ค่ะ ก็สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ใน กระถางนะคะ แบบว่าต้นแบบแน่นกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นช่ายที่แยกมาปลูกนะคะ ก็แตกกอได้ดีนะคะท่านผู้ชม ก็รวมๆแล้วนะคะ ปลูกแค่ 3-4 กระถางนี่ค่ะ ก็กินไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกกอได้ดีนะคะ แต่เราก็ไม่ได้บำรุงใส่ปุ๋ยอะไรมากมายเนาะ ช่วงนี้ก็ได้น้ำฝนนะคะ ก็จะ ดูสดชื่นนะคะ พืชผักเนาะ นี่ค่ะกำลังแตกกอได้ดีนะคะ ตอนนี้ถั่วฝักยาวเราก็ทยอยออกฝักแล้วนะคะ ตอนนั้นบอกว่าจะทำฮอร์โมนไข่ฉีดพ่นนะคะ ก็ไม่ได้ทำนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ ไม่ค่อยได้บำรุงค่ะ บอกตรงๆนะคะ ว่าไม่ค่อยได้บำรุงพืชผักเลยนะคะ ตั้งแต่ ฝนตกมาบ่อยๆนี้นะคะ เขาก็กำลังติดฝักเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะก็กำลังติดฝักเล็กๆนะคะ ถั่วฝักยาวเนาะ ส่วนถั่วลายเสือนะคะ ก็เพิ่งจะติดดอกอะค่ะ ถั่วฝักยาวเมื่อกี้เราก็เก็บไป2ฝักนะคะท่านผู้ชม ออกดอกเยอะเลยค่ะ ส่วนมะเขือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือไข่เต่าสีม่วง หรือว่ามะเขือเปราะเจ้าพระยานะคะ ตอนนี้ก็ ทยอยติดลูกออกมาเรื่อยๆนะคะ จนเราแบบกินไม่ทันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ก็จะมีน้ำท่วมขังบ้าง ก็เลยจะไม่ค่อยได้ลงพืชผักอะไรอีกนะคะ ก็เก็บพืชผักที่ยังพอมีนะคะ จนไปถึงฤดูหนาวเลยนะคะ แล้วเราถึงจะเริ่มทำการเพาะเมล็ดใหม่นะคะท่านผู้ชม และช่วงนี้ก็ไม่มีดินแล้วค่ะ ดินหมดแล้วนะคะ ก็ถ้าพืชผักบางส่วนเราหมดไปก็คงจะไม่ได้เพาะแล้วก็ปลูกอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ รอไปจนกว่า กลางเดือนตุลานะคะ แล้วถึงทำการเริ่มเพาะเมล็ดนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะมีแต่พืชผักเดิมๆนะคะ ที่เราทยอยเก็บเนาะ วันนั้นก็ลงสลัดคอสไปนะคะ ฝนตกมาแบบ ต้นที่เราเพิ่งปลูกนะคะ ก็เละเลยนะคะ เราก็เลยหยุดไว้ก่อนเนาะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นแปลงที่เราเคยปลูกสลัดคอสนะคะ ก็ปล่อยให้หญ้ารกเลยค่ะ ไม่ค่อยขยันนะคะ ก็เลยไม่ได้มาทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ฝนตกมาบ่อยอะค่ะหญ้าเขาก็งามเร็วนะคะ เราก็เลยแบบ เดี๋ยวค่อยทำทีเดียวนะคะ ตอนหมดฝนแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้สลัดคอสเขาออกดอกนะคะ แล้วเราก็รอเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกฤดูหนาวอะค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็พอให้มีเก็บเมล็ดพันธุ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ปลูกฤดูหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะอึกนะคะ ที่เราตัดออกเนาะเพราะว่าเขาเกะกะทางเดินนะคะ เกะกะทางเดินมาให้อาหารไก่นะคะท่านผู้ชมก็เลยตัดออกเนาะ ก็ ไม่ค่อยดกนะคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้กินด้วยอะค่ะ ก็เลยไม่เป็นปัญหาเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ได้บำรุงไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ตามมีตามเกิดเนาะ แต่ต้นเขาก็สวยอยู่นะคะ แต่ลูกก็จะไม่ค่อยลูกใหญ่แค่นั้นเองอะค่ะ แก้วมังกรนะคะ ก็กำลังลูกสุกนะคะ ลูกกำลังจะแดงนะคะ อันนี้เราก็ ตอนกิ่งมะกรูดไว้นะคะ3กิ่งนะคะท่านผู้ชม กิ่งหนึ่งก็อยู่นู่นนะคะ ด้านบน ติดรากหมดทุกกิ่งแล้วนะคะ